สวัสดีนะคะ ทักทายนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้จะ5 โมงแล้วนะคะ5 โมงเย็นนะคะ มาดามกลับบ้านแล้วนะ ได้เวลากลับบ้านแล้วนะคะ กินอิ่มนอนหลับมากวันนี้คืนนี้นะคะ ช้อปปิ้งทั้งวันนะคะวันนี้มีความสุขมาก วันพรุ่งนี้คิดก่อนนะคะไม่รู้จะไปไหน <laughs> ชีวิตลั่นลายเหลือเกิน ลืมโทรศัพท์บอกคุณป๋าว่ากลับบ้านแล้วนะ โอเค4 โมงกว่าไม่เป็นไร นอนหรือยังเอ่ยไทยแลนด์นอนหรือยังคะ พี่น้องฝนตกนะพี่น้องเด้อดูนะคะ ดูถนนหนทางนะพี่น้องบรรยากาศดีดี
โอ้ยบางไทยนอนเลยสักกี่ทุ่มแล้วไม่รู้
กี่โมง5 6 1 2 3 4 6 4 ทุ่ม
อ๋อ
บรรยากาศดีมากนะคะ
ไทยแลนด์ก็ฝนก็ตกเหมือนกัน
ไม่เจตนาวันนี้ไม่ร้องเพลงนะคะวันนี้กินอิ่ม
วันนี้ช้อปปิ้ง
โม้คุยนะคะวันนี้ช้อปปิ้งนะคะ ช้อปปิ้งทั้งวันนะคะวันนี้ได้ของถูกมาก ถูกมากนะคะวันนี้
แล้วก็โม้ให้เขากิน
อย่าลืมดูนะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ
แล้วก็โม่โม่โม่
ช่องทาง YouTube นะคะ มาดามWanลั่นลาสารคามอินโนเวนะคะ พี่น้องเอ้ยมื้อใดอารมณ์ดีก็ได้ถ่ายวิดีโอเด้อ มื้อใดอารมณ์ดีก็บ่ได้ถ่ายเด้อพี่น้อง ช่วงนี้ ญาติพี่น้องก็วุ่นวายแต่กำหมดแต่หมดพี่น้องเอ้ยทั้งโคโรนาทั้งหมดพี่น้องดูนะคะออสโลหมดนะคะ ประเทศนอร์เวย์ได้พี่น้องสปาละบองนะคะอันยากอยากหรอก <laughs> อันนี้ป้ายอันนึงพี่น้องภาษาประเทศนอร์เวย์เบิ่งพี่น้อง
ฝนตกถนนลื่น
เฟดิสตาร์นะคะ
เราต้องใจเย็น
ใช่ใช่ บนสะพานนะคะตอนนี้บนสะพานนะคะ ครับกลับบ้านแล้วนะคะ อย่าลืม วันไหนอารมณ์ไม่ดีวันไหนอารมณ์เครียดๆเข้าแวะมาดามได้นะคะ ลั่นลาลั่นลาสารคามนะคะตอนนี้ลั่นลาอยู่นอร์เวย์นะคะ ลืมปากแห้งเบิดพี่น้องเว้าเบิดมือ ลบเข้าปาก แก้มขอกับเมื่อยเมื่อยพี่น้องหัวบดมือ <laughs> บางวันเราก็ปวดแก้มนะเราหัวเราะมาก <laughs> มันอดไม่ได้ไงทำไมมันหัวเราะดีขนาดนี้
ๆเออ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ฟ้าฝนตก
ฝนตก อากาศดี ดีพี่น้อง รถก็บ่ค่อยมี ขอบคุณโชเฟอร์คนสวยนะคะ ขับรถ ก็เก่งเก่งพี่น้องเอ้ยค่อยๆขับอารมณ์ดีๆนะคะ โอ้ย
ต้องใจเย็นๆไปเรื่อยๆถนนลื่น
ขับรถใจเย็นๆอารมณ์ดี มีความสุข
ฝนตกไม่พอยังหมอกอีกนะ
หมอก็เหรอ
ก็ดูดิ
โอ้เหรอ
หมอกจริง
อ๋อ อยู่ทาง เทเลมาร์ก snow ลงเมื่อคืนน่ะ
อืม
เห็นปูเขาบอกว่า snow ลง พี่น้องเอ้ยหมอกพี่น้องเบิ่งหนทางพี่น้องมันสิเลี้ยวไปเห็นแล้ว 4:50นะพี่น้อง หมอกแล้วพี่น้องเอ้ย เวลา 4:50นะคะ มองเห็นหนทางเห็นบ่เห็นแล้วพี่น้อง มาแต่10 โมงเช้านะคะกับ5 โมงเย็นนะคะขอบอกพี่น้องเอ้ยบ่มีลูกมีผัวจะมวนหลายซะ ลูกผัวบ่มีพี่น้องเอ้ยโสดซุมื้อซุมื้อ <laughs> โสดแล้วโสดแล้วก็สวยนะคะโสดทุกวันนะคะบอกไว้ก่อน ลูกผัวไม่มีนะคะ เก็บไว้หลังเรียนในลิ้นชักนะคะ นอนหรือยังเอ่ย คุณป๋าไม่รู้จะกินข้าวเขาบอกว่าไม่ต้องห่วงฉันอย่าห่วงฉันเขาบอกเขากินหากินได้เขาบอก เมื่อยเมื่อยเมื่อยโอเคนะคะฝันดีนะคะไทยแลนด์ในเบื้องแค่นี้พี่น้องเมื่อยแล้วเบิดมือแล้วได้วิดีโอ3ชุดแล้วนะคะ รักนะ ทุกคนที่เข้ามาใหม่นะคะ FC นะคะมาดามขอบคุณมากนะคะ รักทุกคนนะคะ ทักทายด้วยตอบคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์นะคะ กันเองได้พี่น้องกันเองเด้อ สนุกเฮฮาปาร์ตี้เป็นวันๆนะคะห้ามดราม่ากันได้พี่น้อง มีแต่มวลๆที่ เพจมาริจันเนี่ยมวลลั่นล่าอย่างเดียวพี่น้อง ไร้สาระนะคะขี้เกียจมีสาระพี่น้อง เฒ่าแล้วยังหาหลายสาระเมื่อย
Oh my gosh Oh my gosh Oh my gosh มองไม่เห็นถนน
โอ้มันมองไม่เห็นถนนแล้วพี่น้อง มันมืดมืดอึมครึมแล้วพี่น้องเป็นหมอกเต็มแล้ว ดูนะคะหมอกแล้วนะคะ แต่น้องเกดใส่ถุงมือแล้วถนัดเนาะ พี่ใส่ถุงมือไม่ได้เลยมันไม่ถนัด เพิ่งได้6 นาทีเองเหรอเนี่ย กลับไปถึงบ้านจะอาบน้ำก่อนหรอก มันหลายเสียผ่าหลายชั้นหลายตอนปวดงุนงิด จะถึงแล้วนะคะเนี่ย พี่น้องเขาทำแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ถึงโรงพยาบาลแล้วนะคะ คือเร็วเถอะวะ เนาะ
อืม
ถึงโรงพยาบาลแล้วพี่น้องเอ้ยแป๊บเดียวเองนะคะ เขาทำมองไม่เห็นเลยทีนี้ <laughs> นี่ยังทำด้วย ดีนะถ้ารถเก่าไม่ได้เลยเนาะ มันอันตรายเนาะถ้ารถเก่าเนาะเก็ตบ้างไหมมันมองไม่ค่อยเห็นน่ะ
แล้วแต่
เราเคยไป สมัยก่อนแล้วเข้าออสโลไปส่งเงินไปตั้งแต่ตี 5ฝนตกมีหมอกเยอะๆเลยเก็ตมองไม่เห็นเลยเก็ต
ไปตั้งแต่ตี 5
ก็คือรีบแอบไปจากบ้านกลัวลูกเขยลูกสาวเขาเห็นไง เรารีบออกไปไง
อ๋อ
รถมันจะติดไปออสโล กะว่าคิวแรกเราจะได้เลย ให้มันไปถึง ขอให้มันออกจากบ้านน่ะ เราไปพักที่ออสโลนั่งกิน ร้านไปดื่มไปอะไรนี่หน่อยในบาร์ในโชคตาชุนน่ะ เราไปส่งเงินอ่ะเวลเทิร์นยูเนียนไงเมื่อก่อนโฟเทคนะโฟเล็กน่ะ
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็แอบไปไงถ้าไม่แอบไป ลูกสาวลูกเขยเขารู้ว่าเราไปด้วยกันคือไปส่งเงินให้เราไงเขาไม่ให้ไปไง
อืม
เขาไม่อยากรู้อ่ะแต่เราแอบทำเขาก็ไม่ว่าแต่เขาไม่
อืม อืม
ถ้าเขาเห็นชัดๆเขาก็ว่าไง
เออ
รักนะคะบ๊ายบายขอบคุณนะคะพี่จินตนาคนสวย คุณพี่จินตนาทำของหวานทำให้ทุกอย่างเลยนะคะ สนุกมากทุกครั้งเลยนะคะ อย่าลืมนัดตามนัดเรานะคะ แล้วก็ขอบคุณน้องสาวเกตคนสวยนะคะ ขับรถใจเย็นมากอารมณ์ดีมากนะคะ ดูนะคะรถสวยสวย รถก็สวยสวยคนก็สวยสวยนะคะ อิ่มมากอิ่มอกอิ่มใจนะคะ อันนี้มีความสุขและ Tusen takk ชาละหันด้วยนะคะ Tusen takk เนกอุแก วาโซสนินมิโตฮาน <laughs> ยายความเอียง เอียงกังทินชาละหัน <laughs> บ๊ายบาย วันนี้นะคะ รักทุกคนค่ะ